หนูท้องเมื่อไรหนูหมานคักหนูว่าองซี่ล่ะ หนูว่าองซี่ล่ะ ถ้าหนูท้องเมื่อใดเนี่ยเจ้ามือบ่มากค่ะ หนูท้องเมื่อไหร่นะเจ้ามือไม่เคยชอบค่ะ เพราะว่าหนูท้องและหนูหมาน หนูท้องและหนูหมานหนูหมานมาก หนูหมานย้ำหนูท้องเนี่ย หนูท้อง เก้า เดี๋ยวเขียนให้เลยใครดูไลฟ์ฟังเลยเดี๋ยวหนูเขียนเลย เดี๋ยวหนูจะให้ไทยในไลฟ์เลยนะแม่นะคนดูคือบอกถึงพันแล้ววันเนี้ย อ๋อเขาหนีหนูไปดูลิเกกันเนาะลืมสองทุ่มครึ่งเขาเพิ่งออกแขก ก็เพิ่งออกแขกเองเดี๋ยวจะให้ไทยในไลฟ์เลยจ้ะแม่รอหนูเลย ไทยในไลฟ์เลย รอหนูเลยดูไลฟ์ก็เอาไปก่อนเลยจะได้ไม่ต้องมาเฮ้ยทำไมฉันยังไม่ ไม่ได้เลยทำไมไม่เห็นเลยไม่ต้องเลยเอาเลยในไลฟ์นี้ป๊าป๊าขอแก้วเบาๆหนึ่งใบ แก้วหนึ่งใบ รอเรือเลขหนึ่งจ้ะแม่จ๋าขอบคุณนะคะรอเรือเลขหนึ่งรอเรือเลขหนึ่งนะคะ รอเรือเลขหนึ่งได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพนะแม่ วี ไอ พี ตลอดชีพนะคะองค์พ่อแชกงเมื่อเช้าที่หนูจุดขอแนวทางก่อนออกไปอ่ะคือองค์พ่อแชกงเลย คือขอกับองค์พ่อแชกงเลยค่ะ ขอองค์พ่อแชกงเลยใครอยากปังก็คือบูชาไปขอได้เลยองค์พ่อแชกงทำพิธีแล้วเป็นงานหน้าวัดนะเป็นงานหน้าวัดนะคะตั้งแต่สั่งกระเป๋าตังมาปังมากเลยอยู่ๆก็ไปสองเรื่องหนึ่งปังต่ออีกขอบคุณนะคะหนูบอกเลยนะสิ่งที่หนูการันตีกับแม่ๆอย่างหนึ่งก็คือ ลูกค้าที่ ซี เอฟ ของร้านหนูอะ ได้แต่ห้าหกค่ะแม่เห็นตอนไลฟ์ขอบคุณนะคะใครที่ ซี เอฟ สินค้าร้านหนูแม่ฟังให้ดีนะแม่เสียเงินไปเท่าไหร่แม่ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าหนูการันตีไม่มีคำว่าเสียเงินฟรีหนูการันตีว่าไม่มีคำว่าเสียเงินฟรี ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะพิมพ์รอเรือเลขหนึ่งนะคะบูชาองค์พ่อแชกงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีตลอดชีพหนึ่งเลยลูกค้าเสียเงินหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทลูกค้าได้องค์พ่อแชกงลูกค้าได้ธูปและก็ลูกค้าได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีในกลุ่ม วี ไอ พี มีแนวทางให้ครบค่ะทุกหวยทุกหุ้นมีให้ครบเลยนะจ๊ะแล้วลงให้ก่อนใครแล้วลงให้ก่อนใครค่ะไม่ต้องห่วงเลยอยู่ในกลุ่มคือนอนรอเลขสวยๆนอนรอเลขสวยๆลงแต่เช้าหนูการันตีลูกค้า เอฟ ไปเท่าไหร่ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าลูกหนูส่งคืนลูกค้าหลักล้านหนูส่งมาแล้วค่ะรางวัลที่หนึ่งหนูส่งคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาไม่รู้กี่ท่านแล้วแม่ แล้วถ้าท้องเมื่อไหร่อะแม่จำไว้เลยนะถ้าพีรดาท้องก็แม่อยู่ในกลุ่มหนูไว้เลย ถ้าถ้าหนูท้องอะแม่อยู่ในกลุ่มหนูเลยค่ะถ้าหนูท้องเมื่อไหร่หนูหมานคักหนูว่าองซี่ล่ะ หนูว่าองซี่ล่ะ ถ้าหนูท้องเมื่อใดเนี่ยเจ้ามือบ่มากค่ะ หนูท้องเมื่อไหร่นะเจ้ามือไม่เคยชอบค่ะเพราะว่าหนูท้องและหนูหมาน หนูท้องแล้วหนูหมานหนูหมานมากหนูหมานย้ำหนูท้องเนี่ย หนูท้องหนูหมานครับใคร F แล้วนะคะใคร ซี เอฟ แล้วแจ้งแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มได้เลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทนะรหัสรอเรือเลขหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทจะส่งฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทจะส่งฟรีรหัสรอเรือเลขหนึ่ง เดี๋ยวหนูเขียนเลขก่อนเด้อหนูจะทำหวยไทย มาเตรียมแคป พิรดาท้องได้สี่สัปดาห์มีเวลาทำความรวยให้แม่ๆอีกมากมาย มาเตรียมแคปเลยเด้อหนูไม่ได้ลีลานะจ๊ะไม่นั่งรอคนดูนะจ๊ะ ใครดูบ่ทันก็ถ่าเขาตัดคลิปไปลง ใครดูไม่ทันก็ไปรอเขาตัดคลิปลงเนาะใครดูทันก็เอาไปเลย ใครดูทันก็เอาไปเลยเอาไปก่อนเลยอ่ะหนูจะอธิบายให้แม่แม่ฟัง เดี๋ยวจะได้เข้าใจตรงกันปึ๊บ อ่ะ แม่จ๋ารัฐบาลไทยงวดนี้นะคะสิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหนูไลฟ์สดตอนนี้คนดู หนึ่งพันสามร้อย คนดูที่เพจแม่น้ำหนึ่งแปดแปดผู้ติดตามเพจจริงมากกว่า สองแสน คนเพจจริงมีเพจเดียวเท่านั้นนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้หนูฟันสองมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะสิบหก เอ่อสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหนูฟันสองมาล้านเปอร์เซ็นต์สองที่หนูชอบที่สุดคือสองสี่ สองที่หนูชอบที่สุดเม็ดเดียวคือสองสี่เจาะสองเก้า สองเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สี่เก้า สามตัวให้สอง สี่ เจ็ดและเจ็ด สี่ เก้าจบไม่มีเพิ่มเติมใครแคปหน้าจอแล้วนะคะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาให้หนูใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาให้หนูหน่อยจ้ะแม่จ๋าคนดูแสนสาม ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาให้หนูหน่อยเด้อใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะแม่แม่ ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะแบ่งปันแนวทางฟรีนะคะลูกค้าจ๋าแบ่งปันแนวทางฟรีนะใครที่แบบว่ามีตัง F อยากเข้ากลุ่มก็ F ไม่สะดวกก็คือถูกหวยก่อนแล้วค่อยเข้ากันเนาะไม่เป็นไรเลยนะจ๊ะไม่เป็นอะไรเลยโอเคไหมคือบางคนนะคะอาจจะยังไม่พร้อมนะคะอยากอาจจะยังไม่พร้อมเรื่องทุนทรัพย์ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ F สินค้านะคะเออก็ไม่เป็นไรนะคะลูกค้าดูไปก่อนติดตามแนวทางฟรีกันไปก่อนเนาะติดตามแนวทางฟรีกันไปก่อนแม่วันนี้ลาวแตกห้าหกนะคะฮานอยเข้าทุกวันลาวเข้าเกือบทุกงวดหนูการันตีเลยลาวถ้าหลุดหนึ่งนี่เข้าต่อยาวเข้าสี่งวดห้างวดหลุดหลุดงวดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นน่ะใครที่อยากเฮงอยากปังอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับหนูลูกค้าสามารถ F สินค้าแล้วขอเข้ากลุ่มในแชทได้เลยดึงเข้ากลุ่มภายในวันนี้ทุกคนดึงเข้ากลุ่มภายในวันนี้ทุกคนใครอยาก F สินค้าใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์รอเรือเลขหนึ่งรอเรือเลขหนึ่งนะคะราคาเหรียญปู่หนึ่งร้อยเอราคาเหรียญองค์พ่อเชกงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทส่งฟรีหนูให้เฉพาะไลฟ์นี้นะ หนูให้เฉพาะไลน์นี้นะร้อยแปดสิบแปดบาทจะส่งฟรีรหัสรอเรือเลขหนึ่งขอพรสำเร็จเร็วสำเร็จไวเทพเจ้าเทพเจ้าจีนเลยแม่หนูจะบอกเลยนะ เทพจีนเทพฮ่องกงใครบินฮ่องกงจะรู้เลยว่ายืนหนึ่งของวัด ยืนหนึ่งของประเทศฮ่องกงคือวัดแชกงหมิวยืนหนึ่งของประเทศฮ่องกงคือวัดแชกงหมิวได้องค์พ่อแชกงไปแล้วฟังนะคะของานฮ่องกงจะไม่มีคาถาในการบูชาเวลาที่เราจะขอพรกับองค์พ่อแชกงสิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือหนึ่งอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและพรที่ต้องการจะขอใครได้องค์พ่อแชกงไปแล้วหนูแนะนำอย่างหนึ่งว่าขอพรให้สำเร็จหนึ่งข้อก่อนสำเร็จแล้วจึงเลี่ยมกรอบทองแล้วห้อยคอนะคะขอพรได้ตลอดเลยนะคะใคร ซี เอฟ สินค้าแล้วสามารถขอเข้ากลุ่มได้เลยได้เข้ากลุ่มภายในวันนี้ทุกคนได้เข้ากลุ่มภายในวันนี้ทุกคนนะคะรหัสรอเรือเลขหนึ่งรหัสรอเรือเลขหนึ่งขอยี่สิบคนสุดท้ายนะจ๊ะชอบแม่ตรงนี้แหละชัดเจนแจกแนวทางเลยไม่ต้องรอพี่พี่โบวี่ถ้ามันรอมันเสียเวลาสำหรับหนูนะเลขใช่ค่ะเลขห้องโรงพยาบาลสามตัว หนูจะบอกแบบนี้หนูอะอยู่ในวงการหวยมาพอสมควรก็นานพอสมควรแล้วก็มีชื่อเสียงอันดับต้นๆหนูใช้คำนี้เนาะครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือทำได้สิบเอ็ดงวดติดแบบไม่ตอแหลสิบเอ็ดงวดติดแบบเม็ดเดียวหางเดียวสามตัวน้อยหางอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ว่าสิบเอ็ดงวดของหนูบางคนบอกว่าให้เข้ายี่สิบงวดแต่ว่ายี่สิบงวดของคุณไม่ได้มีเลขชุดเดียวหางเดียวบางคนมีเลขสูตรคำนวณเลขธูปเลขบ้านเลขรถเลขฝันเลขนั่นเลขนี่ มันก็ คนคนก็ลงทุนเยอะมันก็เลยไม่ค่อยดังแต่สาเหตุที่หนูดังที่หนูดังเร็วดังไวเพราะหนูให้เลขธูปเวลาหนูจุดหนูก็จุดธูปหางเดียวอันเดียวแม่แม่ก็จะเห็นทุกคนก็จะเห็นว่าหนูจุดธูปอันเดียวเลยสามตัวแม่วินเล่นได้เลยวินเล่นได้เลยแค่นั้นเลยเนี่ยคือสไตล์หนูแล้วหนูก็ดังมาเป็นอันดับต้นๆหนูอยู่กับชื่อเสียงหนูอยู่กับจำนวนคนดูที่เยอะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยหนูใช้คำนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าอาจารย์ให้หวยท่านไหนในประเทศไทยดังแค่ไหนก็ยังไม่มีใครแตะหกแสนคนแต่หนูแตะห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันคนมาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอะความจริงในที่หนูอยากจะพูดเลยก็คือ คนดูเยอะมากขนาดไหนก็ตามแม่ ไม่จำเป็นจะต้องรอเลขถ้ามันจะเข้าคนดูสามคนเลขก็เข้า เลขถ้ามันจะเข้าคนดูร้อยคนมันก็เข้าเพราะฉะนั้นน่ะหนูไม่รู้ว่าหนูจะมานั่งยื้อเวลารอทุกคนทำไมเดี๋ยวรอ แปดพัน คนก่อนนะเดี๋ยวรอแสนคนก่อนนะเดี๋ยวรอห้าหมื่นคนก่อนนะตอนนี้หนูไม่ได้ยึดติดกับคนดูแล้วแม่ว่าคนดูมันจะมากจะน้อยจะเท่าไหร่เพราะตัวหนูอ่ะ มันเคยอยู่ในจุดนั้นมาแล้วมันเลยความเตลิดดีใจแบบอุ๊ยอู้อุ้ยคนดูหมื่นหนึ่งอุ้ยสามหมื่นมันมันผ่านตรงนั้นไปแล้วมันไม่ได้รู้สึกอินอะไรกับตรงนั้นแล้วรู้สึกแค่ว่าวันนี้อยากนั่งให้หวยอยากแบ่งปันแนวทางก็บอกเลยเหมือนที่หนูไลฟ์ให้ลาวอะแม่หนูนั่งอยู่คนถามลาวหนูก็บอกเลยคือไม่ต้องมานั่งแบบเดี๋ยวขอคนดูสักห้าพันคนก่อนนะเดี๋ยวจะให้ลาวอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันก็เยอะแล้วหนูสำหรับหนูนะเคสหนูนะแม่ลองไปดูอาจารย์ให้หวยแต่ละคนนะคนไหนก็ตามที่ให้ช้าลีลาพูดแต่จะให้กูแบบอ่ หนูพูดตรงนะหนูเพจหนูน่ะเพจแม่หนึ่งแปดแปดไม่มีการชักชวนให้คนไปซื้อหวยไม่มีบ้านหวยไม่ปักลิงก์บ้านหวยไม่ปักลิงก์เว็บพนันนะคะ แต่บางคนที่ให้หวยต้องเข้าบ้านก่อนนะต้องเข้ากลุ่มก่อนถึงจะได้เลขเออต้องกดลิงก์ก่อนอันเนี้ยหนูจะบอก ฟังนะไม่เข้า ลีลาเยอะกูบอกเลยว่าไม่เข้าบางทีเข้างวดสองงวดพอได้ดังแค่นั้นแหละพองวดต่อไปดับ สำหรับหนูเคสของหนูถ้ามึงพร้อมมึงให้เลยสำหรับหนูนะหนูพร้อมหนูให้เลยแม่ไม่ต้องมานั่งแบบ เดี๋ยวรอแสนคนก่อนเดี๋ยวรอห้าพันคนก่อนแล้วค่อยให้อย่างเงี้ยมัน ลีลามันเลยไปแล้วมันต้องมานั่งแบบเดี๋ยวรอกันนะเออถ้ารอธูปไหม้หมดพอว่าเออรอธูปไหม้ให้หมดแล้วหันหันทีเดียวอะได้แต่ไม่ใช่แบบเดี๋ยวรอคนดูเท่านั้นเท่านี้ก่อนนะอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนนะแล้วค่อยให้อย่างเงี้ยโอ้โหคนมันจะเข้ามันไม่ได้เกี่ยวกับมึงลีลาไม่ลีลาหวยออกวันนี้พรุ่งนี้มึงให้มันจะเข้ามันก็เข้าไม่จำเป็นว่าต้องไปรอวันที่สิบห้าเท่านั้นไม่เกี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เลือกวันให้หวยแม่ฟังหนูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เลือกวันให้หากเขาจะให้โชคและลาภวันไหนเขาก็ให้ขอวันไหนก็ได้วันนั้นคุณอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาคุณจุดธูปขอคุณขออะไรขอหวยไทยหวยลาวฮานอยหุ้นขออะไรบรรจุไปเลยใส่ไปเลยพูดไปเลยบอกไปเลยว่าขออะไรแค่นั้นเลยแม่คือ ไม่จำเป็นว่าวันที่สิบห้าต้องมารอดูไลฟ์สดดีน้ำหนึ่งจุดธูปหนูไม่มีแล้วค่ะแนวทางหนูชุดเดียวจบ แค่นี้ไม่มีเพิ่มเติมจบแค่นี้เลย จบแค่นี้เลยค่ะฟันสองแล้วถ้าสองรัฐบาลไทยงวดนี้มาสองหนูแจกข้าวสารห้าร้อยถุงถ้ารัฐบาลไทยงวดนี้เข้ามาสองสี่หนูแจกข้าวสารหนึ่งพันถุงจบ จบหนูไม่ท้าทายใครนะว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหวยหนูไม่เข้านะหนูจะไปทำอันนั้นอันนี้ให้มันตลกไม่เอาหนูไม่หนูไม่ขายตลกหนูหนูคนจริงจังกับการเล่นหวยชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าเลขเข้าก็ทำบุญ ถ้าเลขเข้าหนูทำบุญหนูทำบุญเลยนะคะเออแล้วใครอยากร่วมบุญด้วยกันเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้สมมุติถูกหวยหมื่นหนึ่งทำบุญเก้าบาทสิบบาทนั่นก็คือการทำบุญนะคะทำบุญร่วมกันมีมีดวงร่วมกันจ้ะโอเคไหมแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าหนูจะจะโกงเงินทำบุญกินนะคะเพราะว่ามีบ้านมีรถมีเงินมีทองขนาดนี้ไม่โกงเงินทำบุญแดกแน่นอนพิรดาคือไม่โกงเงินทำบุญแดกแน่นอนแม่หนูการันตีตรงนี้เลย <laughs> การันตีตรงนี้ว่าพิรดาไม่โกงเงินทำบุญแดกแน่นอน ทำบุญมาเท่าไหร่ฝากพิรดาเท่าไหร่พิรดาเติมให้ยิ่งกว่านะคะเพราะหนูเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วใครอยากเข้ากลุ่มนะแม่นะ ซี เอฟ สินค้าแล้วเข้ากลุ่มได้เลยกลุ่ม วี ไอ พี ฟรีตลอดชีพ แม่ฟังหนูเลยว่าแม่ ซี เอฟ สินค้าแล้วสมมติแม่ ซี เอฟ สินค้าแล้วเนี่ย ซี เอฟ รุ่นเอ่อองค์พ่อแชกงไปปุ๊บแม่เข้ากลุ่มไปแล้วแม่อยู่ในกลุ่มแล้วจนกว่าแม่จะตายพอแม่ตายแล้วแม่ส่งโทรศัพท์ที่แม่กำลังจะตายลมหายใจสุดท้ายกำลังจะขาดแม่บอกลูกว่าลูกแม่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี แม่น้ำหนึ่งนี่เรายังใช้ไม่หมดลูกเข้าไปดูต่อทีอ่ะจบลูกได้รับโทรศัพท์มาเล่นหวยต่อโอเคนะเป็นมรดกต่อเราไม่มีการลบออกจากกลุ่มนะคะสองนะคะแม่จ๋า ของหนูอะจะไม่มีการเก็บเอ่อค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟค่ารายเดือนรายปีไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าถูกอย่างลาวเนี่ยเราเข้ากันมาตลอดฮานอยเข้าทุกวันลาวเข้าตลอดเราจะไม่ได้มานั่งเก็บเรียกเก็บลาดนะคะเช่นแบบโอนทำบุญไหมโอนทำบุญเนี่ยอยากทำเดี๋ยวหนูจัดให้เดี๋ยวหนูทำให้เดี๋ยวจะเอาบัญชีวัดหรือเอาบัญชีที่หนูจะเปิดใหม่มาไว้ทำบุญเลยเออเอามาไว้เอามาไว้ให้แต่จะไม่มีการแบบค่าน้ำชาค่ากาแฟค่านั่นค่านู่นค่านี่ไม่มีนะจ๊ะหนูขายมามากกว่าห้าปีและหนูการันตีกับลูกค้าแบบนี้ว่าลูกค้า ซี เอฟ สินค้าร้านหนูไม่เคยมีใครไม่ได้ไม่เคยมีใครเสียเงินฟรีลูกค้า F ร้านหนูมาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทหนูการันตีลูกค้าว่าลูกค้าได้เงินกลับคืนไปมากกว่าค่าปีเสียเส้นนี้ร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าหนูทำให้คนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนับไม่ถ้วนหนูทำให้คนถูกสามตัวตรงในชีวิตเป็นครั้งแรกนับไม่ถ้วนหนูทำให้คนปลดหนี้มาแล้วนับไม่ถ้วนแล้วถ้าพิรดากลับมาท้องแบบนี้การันตีได้เลยหนูอาจจะไม่ได้สวยเหมือนเดิมนะแม่หนูพูดแบบนี้ก่อนนะหนูอาจจะไม่ได้สวยใสปิ๊งเหมือนเดิมอาจจะมีสภาพที่มันเปลี่ยนแปลงไปแต่หนูการันตีกับแม่ๆได้อย่างหนึ่งว่า หนูอ่ะพาแม่ๆปังใครจะปลดหนี้รอเจอกับพิรดาได้เลยในปีนี้ ใครจะปลดหนี้ใครอยากหมดหนี้ได้คืนชัวร์ confirm ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะใครจะปลดหนี้รอเจอกับพิรดาได้เลยปีนี้กลับมาแล้วค่ะคนที่สี่แม่ต้องรีบโกยนะต้องรีบโกยนะป๊าป๊าไม่เทของกินรอเหรอเออเทรอเลย ปังไว้ละแม่ ก็ล้มเจ้าก็ตอนท้องนี่แหละ ก็ตอนท้องนี่แหละที่ล้มเจ้ามือไปเยอะเนี่ย เอ้ย ที่ล้มเจ้ามือไปสองรอบก็ตอนท้องนี่แหละแม่ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่อ้อมค่ะ โอ้พี่อ้อมน่ารักจังมาดูไลฟ์หนูด้วยทันด้วย ป๊าป๊า แชร์ไลฟ์ให้คุณเนตรหน่อย ใช่ตอนท้องอาจจะประมาณนี้เลยแม่คือใครที่ติดตามหนูตอนท้องจะรู้เลยว่าหนูท้องเนี่ยหนึ่งหนูฝันแม่นหนูให้หวยแม่นมาก แล้วเราวันนี้หนูไลฟ์สดเนาะหนูบอกเราหนูฟันห้า หนูฟันห้าห้าเก้าห้าหกห้าสองออกห้าหก ออกห้าหกหกห้า ออกห้าหกหกห้ารัฐบาลไทยเดี๋ยวให้เลย รัฐบาลไทยไม่ใช่ให้เลยเดี๋ยวเราจะทำเลยทำในไลฟ์ให้ทุกคนดูใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หนูหน่อย ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หนูหน่อยเดี๋ยวไปดูลิเกค่ะรอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียวเลขห้องแม่ป้าอืมเลขห้องอะไรค่ะแต่ว่าหนูกลับมาแล้วไง อาการดีขึ้นบ้างยังหนูยังแพ้อยู่เลยค่ะหนูยังแพ้อยู่